ข้อนี้ ขอไอเดียหน่อยวิธีการคิดยังไงครับข้อที่2ครับไอข้อตัวเลขของพวกเรา เราไล่ยังไงก่อนตอนแรก
ผมเอาตัวสามลบตัวสองครับ
3 ลบ 2ตรงเนี้ยนะ
ครับ ได้ตัว
เพิ่มเท่าไหร่ อันนี้3 ลบ 2ก็คือได้8ป่ะ
ครับ
แปลว่ามองจากซ้ายไปขวากลับกันก็คือได้เป็นบวก8ป่ะ
ครับ
โอเคอ่ะพี่ได้บวก8แล้วหลังจากนั้นแล้วไงต่อ
แล้วก็ ยี่ผมไม่ได้คิดบวกเนี่ยครับผมเอาไปลบเลยครับ เหมือนเอา24ลบ16ได้8เนี่ยครับ
24ลบแต่ละคู่โอเคครับลบกันเหลือ8แล้วไงต่อ
แล้วก็72ลบ48ได้24ครับ
ได้24ครับอ๋อเป็นทีละคู่เนี่ยนะแล้วไงต่อ
ครับ แล้วก็432ลบ216ครับ
ได้
ได้21
216 แล้วไง
ครับ ตอนนึงพี่ผมคิดไง อ๋อ216แล้วก็เอาไปลบ72ครับ
216ไปลบ72ลบกันเหลือ
144ครับ
144อย่างเงี้ยนะแล้วก็ตอบเลยทันที
ใช่ครับ
ก็คือเอาแต่ละคู่ลบกัน เป็นถือว่าถูกก็ถือว่ายังมีคำตอบที่เป็น144ก็แต่ว่าพี่อยากได้คำนี้ลูกมันยังไม่สมเหตุสมผลสมเหตุสมผลของพี่หมายถึงอย่างนี้เวลากล้าใช้นะเดี๋ยวสอนไปในตัวเลยเพราะว่า มันต้องออกใน tpat 2ด้วยที่เป็นเลขนี้นะเดี๋ยวพี่สอน pattern ให้นะเวลาแว็บแรกที่กล้ามองนะมองอย่างนี้มองจากซ้ายไปขวาก่อน มองจากซ้ายไปขวานะเขาเรียกว่าไล่ทีละตัวก่อนนะหลักแล้วดูแต่ละเลขแต่ละตัวมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มขึ้นครับ
ถ้าเพิ่มขึ้นนะหลักของพี่เวลาในการทำนะ มีเครื่องหมายอะไรบ้างบวกลบคูณหารที่มันสามารถทำให้เลขมันเพิ่มขึ้นได้บ้าง
บวกครับ
แล้วมีอะไรมีแค่บวกเดียว
คูณครับ
บวกกับคูณโอเคครับงั้นเขียนไว้นะถ้ามองจากซ้ายไปขวาพี่ใช้คือเครื่องหมายบวกกับคูณครับ แล้ว ถ้า พี่จะออกให้ยากกว่านี้นะพี่พูดเลยนะถ้าพี่ออกให้ยากกว่านี้นะพี่จะใช้ยกกำลังเข้ามาด้วย ยกกำลังด้วยนะ และกลับมาถ้ามองจากซ้ายไปขวาแล้วมันลดลง ถ้ามันลดนะ มีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องหมายที่เป็นลด
ลบกับหารครับ
ลบกับหารถ้าให้มันยากกว่านี้คือถอดรูทครับ พี่ใช้อย่างนี้เลยนะ ให้เวลาจดอันนี้คือคีย์หลักการเวลาคนออกข้อสอบนะแบบแพทเทิร์นแรกก่อนนะ กล้าเสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ต่อมาไปดูต่อ คราวนี้พี่ครับพอ เราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเริ่ม ถ้าไล่ทีละตัวแล้วมันไม่ใช่ pattern แบบนี้ ต่อมา pattern กระโดดข้ามไปข้ามมาได้อาจจะมีความสัมพันธ์แบบข้ามไปข้ามมาได้นะครับโอเคเริ่มตัวอย่างแรกนะครับเอาใหม่ช้าๆก่อนแว็บแรกพี่จะ list มาทั้งหมดเลย จาก8ไป16มีอะไรได้บ้างมันเพิ่มขึ้นใช่ปะมีเลขอะไรได้บ้างที่8ไป16ได้บ้าง
บวกสองเอ้ยบวกหกกับคูณสองครับ
คูณ ไม่ใช่บวก6มึงคูณเลขผิดมึงบวกเลขผิด
บวกแปด
ไม่ใช่บวก6บวก8กับคูณ2 list อย่างนี้มาให้หมด
คูณสอง
แต่ถ้าเป็นคูณแล้วเป็นเศษส่วนอย่าเพิ่งไปคิดอาจจะไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะต่อมาพี่ไปต่อครับ จาก16ไป24อันนี้เป็นอะไร
บวกบวกแปดครับ
บวก 8ปะ ถ้าคูณมันไม่ลงตัวไม่เอางั้นแปลว่าพี่ขอตัดคูณทิ้งก่อนนะพี่ขอแค่บวกกันก่อนนะต่อมาไปต่อลง จาก24ไป48
24ครับบวก24
ได้เป็นบวก24
กับคูณสอง
อ่ะ ต่อมาอันนี้ก็คูณ2ได้อีกโอเคครับอ่ะแปลว่าเมื่อกี้มันไม่ได้คูณนะอ่ะต่อมา48ไป72ครับ
24ครับ
24โอเคครับบวก24อ่ะต่อมาบวกอะไรไม่รู้เว้นวรรคไว้ก่อนต่อมาแล้ว216ไป432อะครับ
บวก216ครับ
บวก216แว็บแรกก่อนดู pattern นี้ไม่เอาคูณนะ เพราะว่าคูณมันได้แค่ตัวที่มันกระโดดไปโดดมางั้นพี่ขอดูบวกสร้างความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์ในที่นี้ของพี่พี่จะได้ว่าไงบ้าง อันนี้8ไป24มันเป็นคู่คู่ป่ะ8 8ก่อนแล้ว24 24แสดงว่ามันต้องซ้ำกัน2รอบก่อนถูกป่ะแล้วจาก8ไป24คิดว่ามันเป็นเลขอะไรดี มันเพิ่มขึ้นยังไง
คูณสามแล้ว
คูณ3หรือบวกได้ไหมบวกเท่าไหร่พี่ list กรณีทั้งหมดก่อนนะอ่ะ
บวก
ลองสังเกตนะ
16ครับ
บวก16 16เหรอลองบวกก่อนจริงหรือเปล่า จาก24ไป48นี่บวก16เอ้ยแป๊บนึงนะอ๋อจากแป๊บนึงปุ้ยแป๊บนึงนะพี่ดูผิด จาก8ไป24บวก16โอเคครับต่อมาแล้วถ้าเมื่อกี้กล้าใช้คูณ3ก่อนนะถ้าคูณ3จาก24คูณ3ได้เท่าไหร่
70
โอเคครับ
73ครับ
ไม่จาก24คูณแป๊บนึงนะบวก72โอเคได้72นะ
สอง
ลองดูก่อนนะแปลว่าเมื่อกี้ได้เบิ้ลๆใช่ปะแปลว่าตรงนี้ต้อง72 72เบิ้ลนะ และลองดูก่อน ว่า72คูณ3ถ้าเราเลือกคูณ3นะ72คูณ3ได้216ปะเช็ค
ได้ครับ
ได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้เป็นอะไร ก็
7บวก72
ถือว่าถูกต้องสมเหตุสมผลก็เลยได้ว่าเป็น144ถูกต้องครับ แต่ถ้าพี่จิวข้อนี้นะไม่มี choice เป็น144ก้าลองสังเกตก่อนเมื่อกี้บวก16ใช่ไหมจาก4 24บวก16ได้เป็นอะไรบวก40ป่ะ
ครับ
ถ้าบวก40ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่100เท่าไหร่นะเท่ากับ112ป่ะ และเราต้องบวก40เบิ้ลอีกทีหนึ่งถูกไหมเพราะว่าโจทย์เขาเป็นบวกถ้าบวกทีละ16ตรงนี้คำตอบเราต้องเป็นอะไร152ป่ะแต่โจทย์มันเป็นอะไร216แสดงว่าอันเนี้ยไม่ใช่ pattern บวก โอเคนะครับอันนี้คือพี่สอนเพิ่มเติมจากข้อที่เมื่อกี้พี่พูดไปนะครับโอเคครับ เสร็จไหม
ครับ
โอเคครับ ต่อมาไปดูต่อลูก